ดี๋ยววันนี้เราจะมาโชว์มายากลไพ่เกี่ยวกับ พลังจิตครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนครับว่าไพ่ มีหลายใบไม่ซ้ำกันนะครับ โอเคนะครับ โอเคทีนี้ผมอยากจะให้พี่ช่วยเลือกไพ่ผมหน่อยครับใบหนึ่ง หยิบออกไปครับแต่ว่าอย่าเพิ่งดูนะครับ ใบไหนก็ได้หยิบออกมาวางไว้ตรงนี้ก่อนครับ เชิญเลือกได้เลยครับ ใบหนึ่งนะครับ โอเคนะอันนี้พี่เลือกเองนะครับผมไม่ได้บังคับ ดังนั้นใบนี้ต้องมีใบเดียวแล้วผมจะทำให้มันพิเศษที่สุดก็คือ ผมไม่สามารถโกงได้แน่นอนผมอยากให้พี่เซ็นชื่อลงบนหน้าไพ่หน่อยครับเดี๋ยวให้กล้องเข้ามาดูด้วยครับ เปิดหน้าไพ่แล้วก็เซ็นชื่อได้เลยครับพี่เซ็นได้เลย โอเคไหมครับโอเคนะผมขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ ผมจะใส่ลงไปประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ ใส่ลงไปในกล่อง แล้วก็ผมจะไม่แตะต้องไพ่แล้ว แน่นอนว่ากล่องไพ่มันปิดไพ่ไว้อยู่ผมไม่สามารถที่จะเอามือล้วงลงไปหยิบได้ผมจะทำให้มันยากกว่านั้นผมจะใส่แก้ว อีกชั้นหนึ่ง ทีนี้ผมอยากให้พี่ช่วยถือแก้วให้ผมหน่อยครับถือตรงนี้จับ โอเคนะครับ ทีนี้พี่มองกล้องนะครับ ถือแล้วถือข้างๆระยะหน้าของพี่ครับโอเคนะครับทีนี้ผมอยากให้พี่ช่วยโฟกัส ถึงไพ่ที่พี่เลือกกับลายเซ็นนะครับพร้อมนะครับ มันจะมีไพ่ใบหนึ่งขึ้นมาอยู่พี่รู้ไหมครับว่าเลขอะไร
ไม่รู้ครับ
ไพ่ที่พี่เลือกเลขอะไรครับ
8
8ข้าวหลามตัด
ครับ
ดูนะครับ
ขึ้นมาเถอะ